ครับสาธุครับท่านสุธิดา ครับเป็นครับอาการภายในจิตของท่านในระดับวิชา อะไรครับ
พระอนาคามีเจ้าค่ะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่ใช่ไหมอ๋อใช่ก็เริ่มตามสบายเชิญ
น้อมน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบขอโอกาสรายงานอาการภายในจิตรอบของเมื่อเช้าเจ้าค่ะ
รู้
รอบของเมื่อเช้าข้าพเจ้าก็ทำเหมือนเดิมเลยเจ้าค่ะ ก็คือตั้งนาฬิกา90 นาที แล้วก็เริ่มดับผัสสะเพื่อเคลียร์พื้นที่ดับ องค์นิวรณ์ห้าที่มีอยู่ทั้งหมดเจ้าค่ะ ก็จนกว่าเขาจะสำรวมได้ อยู่ที่ปลายจมูกแล้วค่อยกราบพระองค์เจ้าค่ะ กราบพระองค์แล้วก็ทำตามขึ้นทำขั้นตอนเจ้าค่ะ ก็ แล้วก็เข้ามาเจริญมรรควิธี หนึ่งองค์ธรรมสำรวมอยู่อย่างนั้น แล้วค่อยเจริญมรรควิธี สี่องค์ธรรม เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมก็จะมี การชาร์จกำลังอยู่ ระหว่างองค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สามองค์ที่สี่แบบนี้เจ้าค่ะ แล้วก็มีชาร์จกำลังต่อเนื่องอย่างนาน ด้วยมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมก่อนที่จะไป กำหนด ชื่อวิชาพระสูตรเหตุเกิดและเหตุดับสัญญากำหนดชื่อวิชา อนุบุพพานิโรธสูตรกำหนดชื่อวิชาปัญจลสูตรกำหนดชื่อวิชาอังคิกสูตรเจ้าค่ะ กำหนดชื่อวิชา พระสูตรตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็มีการชาร์จกำลังด้วยการดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมเจ้าค่ะ พอดับผัสสะแล้วก็สำรวมอยู่ที่ปลายจมูกแล้วก็ค่อยกำหนดชื่อวิชาพระสูตร สมาธิสูตรที่หนึ่งเจ้าค่ะกำหนดชื่อวิชาสมาธิสูตรที่หก แล้วก็ชาร์จกำลัง ยาวขึ้นเจ้าค่ะชาร์จกำลังยาวขึ้นเพื่อที่จะกำหนดชื่อวิชาจุลสุญญตสูตรเจ้าค่ะพอมาถึงตรงนี้แล้วสภาวะกายสภาวะจิตเขาก็เริ่มโล่งเบามากแล้วเจ้าค่ะก็เบาขึ้นเบาขึ้น แล้วข้าพเจ้าก็ชาร์จกำลังต่อเนื่องอยู่ก่อนเจ้าค่ะตรงนี้ก็ใช้เวลานานที่สุดก่อนที่จะเริ่มที่จะไป เข้าไปแทงพระสูตรอังคิกสูตรสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็จะอยู่ณจุดตรงนี้ด้วยการเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมก่อนเจ้าค่ะ เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วก็ ดูอาการที่เขาแสดงขึ้นมาเขาก็มีทั้ง องค์วิตกวิจาร แล้วก็มีองค์ ที่เขาโล่งๆก็คือ เมื่อไม่มีองค์นิวรณ์ห้าแล้วเขาก็จะสบายกายขึ้นมา แล้วก็ ข้าพเจ้าก็รอจนกว่าที่เขาจะ สงบระงับเป็นธรรมชาติแล้วก็ค่อยเข้าไปแทง วิชาอังคิกสูตรเจ้าค่ะก็กำหนดแทง ในสมาธิพอกำหนดแทงอยู่ในสมาธิเจ้าค่ะพอถึงองค์ธรรมองค์ที่สองเจ้าค่ะก็มี มีนาฬิกาดังขึ้นมาก็คือหมดเวลาตอนที่อยู่องค์ธรรมที่สองแต่ข้าพเจ้าก็ปล่อยให้นาฬิกาดังอยู่อย่างนั้นข้าพเจ้าก็สำรวมอยู่ที่ปลายจมูกแล้วก็แทงท่องแทงต่อ จนกว่าจะจบทุกนัยยะเจ้าค่ะในขณะที่แทงอยู่ณตรงนั้นเจ้าค่ะข้าพเจ้าก็มีอาการเวทนา ที่แทรกขึ้นมาข้าพเจ้าเริ่มมีอาการปวดศีรษะเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็กำหนดต่อเนื่องต่อเนื่องแทงจนจบเจ้าค่ะก็ พอแทงจนจบแล้วก็เจริญเมตตาพอเจริญเมตตาแล้วค่อยกำหนดออกจากสมาธิเจ้าค่ะก็นั่ง ไปประมาณ100นาทีเจ้าค่ะ1 ชั่วโมง40 นาทีเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ที่ท่านบุญธิดากล่าวมาเนี่ย เอารวมทั้งหมดหรือว่าเฉพาะ ที่มีการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์แล้วถึงจะ เดินมรรควิถี หรือว่าดับผัสสะก่อนแล้วก็เอาเข้ามารวมด้วย
หมายถึงเวลาใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
เวลาข้าพเจ้าจะเริ่มตั้งตั้งแต่เริ่มสำรวมตอนแรกเลยเจ้าค่ะก็คือตั้งเอาไว้90 นาทีแล้วก็เริ่มสำรวมอินทรีย์ ให้อยู่ที่ปลายจมูกได้แล้วค่อยเริ่มกลับ
ก็คือสรุปก็คือท่านนับตั้งแต่เริ่มดับผัสสะเลย ก็คือเรียกว่าเคลียร์พื้นที่นะที่เราเรียกกัน
นับตั้งแต่ เจ้าค่ะเจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ
ก็คือท่านเริ่มตั้งแต่เคลียร์พื้นที่ก็คือนับเวลาเลย
ตั้งเอาไว้เลยเจ้าค่ะเพราะว่า
ตั้งไว้เลย
เจ้าค่ะ
นั่นก็คือผลสรุปว่า อินทรีย์ท่านไม่แข็งแรงขึ้นมาสักที ใช่ไหมเพราะจริงๆการเคลียร์พื้นที่เนี่ยท่านต้องเคลียร์ก่อนที่ท่านจะเข้ามานั่งแล้ว ก็รู้แล้วสมมุตินะรู้แล้วว่า6 โมงเช้าจะนั่ง ถ้าท่านตื่นมาที่ 5:30 ท่านก็รีบดับผัสสะเลยแล้วก็ทำกิจวัตรไป ต่อเนื่อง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 นี่ท่านไม่ได้ทำอ่ะ ใช่ไหมหรือทำก็ทำนิดนึงก็หายไปแล้ว ทำนิดนึงหายไปแล้ว เมื่อตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอินทรีย์จึงไม่สามารถสำรวม ก่อนที่จะมีการขึ้นมรรควิธี เข้าไปสู่ในมรรควิธี นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านต้องสร้างความเพียรก่อน ที่จะ มีการเข้าไปสู่ขั้นขึ้นทำขั้นตอน ถูกไหมสมมติว่าท่านจะนั่งตอน 8 โมงเช้าเงี้ย ท่านตื่นมาที่6 โมง 6 โมงกว่าท่านต้องดับผัสสะเลย ถูกไหม ดับผัสสะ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 ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมันจะหลุดไปบ้างก็ไม่เป็นไรก็ต่อเนื่องไว้
เจ้าค่ะ
แต่พอนั้นปุ๊บท่านถึงเข้าไป สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ตรงนั้นถึงเริ่มนับแต่ว่าก่อนที่ท่านจะเริ่มที่จะนับเนี่ยท่านต้อง เคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์พื้นที่เคลียร์อะไรคือเราหมักหมมกันไว้ทั้งวี่ทั้งวันจนกระทั่งเรานอนตื่นมาเนี่ย แทบจะไม่ได้ผลอะไรเท่าไหร่เลย นึกออกไหม เพราะนั้นเขาจึงไปช้าชั่วโมง40 นาทีก็ยังไม่เห็นหน้าเห็นหลัง เดี๋ยวก็โผล่โผล่โผล่เดี๋ยวก็เหมือนจะดีก็ไม่ดีแล้ว เหมือนจะได้ก็ไม่ได้แล้ว เพราะนั้นจึงทำให้การเดินทางยากลำบาก ไหมครับไม่เป็นไปตามระบบที่ท่านอาจารย์ท่านอื่นท่านเคยทำไว้เห็นไหม เพราะนั้นตรงเนี้ยท่านต้องไปแก้ไขตรงนี้ก่อน ซึ่งเมื่อก่อนท่านก็เคยทำแบบนี้แล้วอยู่ดีๆท่านไปเปลี่ยน เห็นไหม เปลี่ยนไม่ทำแต่นั้น เพราะนั้นตรงเนี้ยท่านต้องเพิ่ม และระหว่างวันก็ต้องพยายาม ท่านก็ ปูปูโผล่โผล่ปูปูโผล่เพราะนั้นอินทรีย์ก็แทบไม่มีกำลังเลยพอเขาจะสำรวมได้ปุ๊บหมดเวลา เห็นไหม ชั่วโมง40แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ แต่ก็ยังเป็นสิ่งที่ ดีกว่าเมื่อก่อน แต่อินทรีย์เขาควรที่จะแข็งแรงขึ้นกว่านี้ อันนี้ก็คือท่านก็ ควรที่จะทำเพิ่ม เมื่อลืมตาขึ้นมา จากการนอน ตื่นมาแล้วก็ดับเลยดับดับดับได้มากได้น้อยได้ไม่รู้ฉันจะดับอย่างเดียวอยู่สำรวมอยู่ที่ใจอยู่เพราะมันเป็นเวลาส่วนตัวของท่านอยู่แล้ว ตื่นมาก็เป็นเวลาส่วนตัวของท่านที่ท่านเดินทำกิจธุระส่วนตัวของท่านกว่า ที่จะ มา เริ่มเข้าสู่มรรควิธี ถูกไหมไม่มีใครมายุ่งกับท่านนะท่านยังอยู่ในห้องของท่านอยู่ หรือว่าท่านตื่นมาแล้วท่านลืมตาแล้วท่านต้องเข้าสู่หมวดการทำงานเลยหรือ ก็ไม่ใช่ ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนั้นท่านทำอะไร เนี่ยถึงทอดธุระ ทิ้งไปโปรยประโยชน์ทิ้งจะเปล่าตรงนี้ พอเข้าใจไหมเนี่ยไปแก้ไขตรงนี้ด้วยอินทรีย์เขาจะได้ขึ้นมาได้ไม่งั้นก็ ไม่ขึ้นอ่ะ ทรงสภาวะแล้วก็ขึ้นมาหน่อยก็ถอยลง ทรงสภาวะว่าขึ้นมาหน่อยถอยลงมาอีกแล้ว นะครับ เหมือนจะขึ้น เหมือนจะไปได้แต่ก็ไม่ได้ เพราะว่าระหว่างวันด้วย แล้วก็ ช่วงที่ลืมตาตื่นมาที่จะต้องเข้าสู่การเดินมรรควิธีด้วย นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องแก้ไขครับ แล้วก็ปล่อยท่านนานแล้วท่านก็ ไม่ไปไหนเลย พอใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
แล้วเพราะเหตุใดถึงไม่ทำตามที่เคยทำ
อ๋อ เพราะว่าก็กังวลเรื่องเวลาเจ้าค่ะ ว่า จะต้องมาตั้งตรงไหนอะไรอย่างนี้ก็เลยตั้งไปเลย แต่ว่า น้อมรับตรงนี้แล้วค่ะ เจ้าค่ะ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะว่าต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน ต้องให้น้ำร้อนมาเลย แล้วก็มานั่งเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็มีเมื่อวาน ก็ ก็สาธยายพระสูตรจนจบก็มีเวลานั่งเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมแต่วันนี้เจ้าค่ะวันนี้ก็ ไม่ก็มาดังในช่วงที่กำลังสาธยายเจ้าค่ะก็อย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวเจ้าค่ะข้าพเจ้าจะนำไป ปรับปรุงเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เพราะนั้นตรงนี้อินทรีย์เขาจะต้องแข็งแรงขึ้นแข็งแรงท่านก็ดูดิครูบาอาจารย์แต่ละองค์ ก็เริ่มแบบเดียวกับท่านนั่นแหละแต่พอสุดท้ายเนี่ยโอ้โหกำหนดพระสูตรเยอะไปหมดเลยจนถึงวิชาปริญญาสูตร ไปถึง หลายพระสูตร เห็นไหม รวมๆแล้วรวม50พระสูตร กับ การเดินมรรควิธีด้วยต้องใช้เวลาต้องถ้าทำแบบท่านเนี่ยใช้เวลา10 ชั่วโมงไม่จบเลยเห็นไหม
เจ้าค่ะ
แต่ว่าครูบาอาจารย์ก็ใช้เวลาใกล้เคียงกันหมดชั่วโมงกว่าก็ ทะลุทะลวงได้จบหมด นะครับอันนี้ก็โดยประมาณนะในการกล่าวอ้าง ให้รู้ว่า ท่านต้องทำถ้าท่านไม่ทำเนี่ยเขาก็ไม่สามารถ ไหม ไม่งั้นโอ้โหพอวิชาสูงๆก็ยังใช้เวลาเท่าเดิมได้ไง หรือใกล้เคียง ยิ่งไปวิชา สัญญาเวรสมาบัติเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วิชาปฐมฌานมา เห็นไหมครับ ก็เวลาเขาก็ยังอยู่ใกล้เคียงกัน ไม่ได้ห่างกัน แต่อินทรีย์สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนั่นก็คือการสำรวม ให้บริบูรณ์นี่ที่ท่านพูดแต่ปากไง เห็นยัง กายก็ไม่ได้สำรวมเข้าไปให้แข็งแรงวจีก็ไม่ได้สำรวมให้เขา แข็งแรงแล้วจิตเขาจะได้ไง ไหมครับ พอจิตก็ไม่ได้สำรวมก็แสดงว่าผู้เดินมรรคไม่มีกำลัง ผู้เดินมรรคไม่มีกำลัง เมื่อผู้เดินมรรคไม่มีกำลังไม่มีทางสำรวมได้เพราะอะไรเพราะไม่ได้สั่งการตั้งแต่ลืมตาเลย เวลาตื่นปุ๊บลืมตาปุ๊บต้องสำรวมเลย เพราะว่าต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน ถ้าท่านไม่เคลียร์พื้นที่ก่อนโอ้โห เนี่ย ชั่วโมงครึ่งแทบจะได้นิดเดียว นะครับ มันจะไม่ สมบูรณ์สักทีเมื่อไหร่จะสมบูรณ์ ตั้งแต่วัน เป็นสัปดาห์สัปดาห์เป็นเดือนเดือนเป็นปีเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นอะไรแก้ไขแล้วเพื่อทำได้ดีต้องทำต่อเนื่อง ไม่ใช่เพื่อไม่พูดปุ๊บ ไม่ทำอีกแล้ว ดีแล้วเราก็ปล่อยไม่ไปยุ่งท่านก็ไม่ทำอีกแล้วมันไม่ได้นะครับ ต้องเป็นลำดับ การทำงานมีแบบแผน ใช่ไหมเป็นหมวดเป็นหมู่อะไรที่ท่าน short note ไว้ก็ต้อง short note ไว้อะไรที่ทำแล้วดีก็ทำต่อเนื่องครูบาอาจารย์ไม่ได้สั่งยกเลิก เห็นไหมไม่ได้สั่งห้าม นั้นสิ่งเหล่านี้ ต้องต่อเนื่อง ใช่ไหมมีแต่ครูบาอาจารย์มีแต่โอ้จะจดกันบันทึกกัน เป็นภูมิความรู้ที่ดีที่ดีที่ดีเอามา ดำเนินการ นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็กลับไปแก้ไขก่อน เราเข้าใจยัง
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะเว้นระยะห่างสักระยะหนึ่ง ก็โทรไปแล้วก็หวังว่าท่านจะ แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้น นะครับ
เจ้าค่ะ
ถ้าเว้นระยะห่างแล้วยังไม่แข็งแรงก็ห่างต่อไปอีก ห่างมากกว่าเดิมอีก นะครับเพราะว่าท่านต้องช่วยตัวท่านเราก็บอกไม่มีใครช่วยท่านได้ ใช่ไหม ในขณะเดียวกันเนี่ยกายะสังขารวจีสังขารเขาจะต้องสำรวมเข้ามาด้วยไม่ใช่ท่านบอกเอาจิตสำรวม ก็กายะสังขารวจีสังขารไม่สำรวมคือจิตไม่สำรวมนั่นแหละ ถ้าจิตสำรวมกายะสังขารวจีสังขารเขาตามหมด เพราะจิตเป็นผู้สั่งการจิตบ้างมโนบ้างมีผู้สั่งการแต่ผู้ที่จะไปควบคุมจิตได้คือท่านวิมุตติ ก็คือผู้เดินมรรคนั่นแหละก่อนที่จะเป็นท่านวิมุตติก็คือผู้มีศรัทธาผู้มีความเพียร ใช่ไหมศรัทธามีไม่พอต้องมีความเพียร มีความเพียรไม่มีศรัทธาศรัทธางอนแง่นคอนแข็งก็ไม่พออีกเพราะฉะนั้นสองอย่างต้องร่วมกันนะครับ ศรัทธาแข็งแรงแล้วโอ้โหไม่สนใจแล้วแล้วฉันเชื่อพระองค์เต็มร้อยแล้ว แต่ความเพียรไม่ได้ก็เสร็จอีก นะครับเพราะฉะนั้นองค์ศรัทธากับองค์ผู้มีความเพียรก็คือองค์ผู้เดินมรรคสุดท้ายก็เป็นองค์วิมุตติเมื่อมีการบรรลุธรรม นะแล้วก็เดินทางจนกระทั่งถึงวิมุตติญาณทัสสนะนั่นก็คือวิชาปริญญาสูงสุดแล้ว แล้วก็ถึงจะมาการกระทำพระนิพพานให้แจ้งในพุทธธรรมการกระทำที่สุดทุกได้ในพุทธธรรมการอยู่ซึ่งอมตะธรรมของพระองค์ นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็รู้รายละเอียดไปเนี่ยฟังคลิปไปเนี่ย แต่ผลปรากฏว่า เบื้องต้น งานในเบื้องต้นไปไม่ถูก งานในท่ามกลางเนี่ยไปถูกได้ไงงานในเบื้องปลายก็ไม่ต้องคุยแล้ว เห็นไหมครับ นั้นต้องเริ่มพื้นฐานให้ได้ตรงนี้ก่อน จะกระโดดไปเลยกระโดดไม่ได้จะข้ามไปข้ามไม่ได้ทำวงไม่มีการกระโดดการข้ามยกเว้นพระสูตรหรือมรรควิธีที่มีสภาวะ ซึ่งเป็นสมาธิแต่ละสมาธิที่หยุดข้ามกระโดดนั่นเป็นสภาวะที่ก็ฝึกแล้วมีกำลังแล้วถึงจะไปทำได้ แม้ไม่ใช่ฟังแล้วจะไปหยุดข้ามกระโดดไม่ได้ นะครับไม่ได้ไม่ว่ากรณีใดเพราะกิเลสเขาชอบให้ขี้เกียจ กิเลสเขาชอบย่อ ไม่เอาเต็ม นะกิเลสเขาชอบสั่งการให้สบายให้เขาสบาย แต่ตัวผู้เดินมรรคมาได้สบาย ไหมครับ เอาแล้วนะมีคำถามไหม
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ นอบน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็หวังว่าคงจะไม่คว้าน้ำเหลวนะ
เจ้าค่ะท่านอาจารย์ นอบน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
นอบน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตที่เมตตาเจ้าค่ะ นอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุ นอบน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ